น้ำซึมทะลุกำแพงบ้าน จากคลิปที่แล้วที่ทางวิศวกรของโครงการให้รออีก 10 วัน แต่พอเริ่มเข้าวันที่ 3 น้ำมันซึมหนักมากทุกคน แค่จับที่กำแพงมือก็เปียกชุ่มน้ำออกมาเลย เราเลยตัดสินใจว่าจะซ่อมกันเองก่อน โดยเริ่มจากปิดวาล์วน้ำของบ้าน และก็แกะก๊อกน้ำของสายฉีดชำระ เพื่อเช็คดูว่าเทปพันเกลียวพันไว้แน่นหนาหรือเปล่า และก็เป็นอย่างที่คิดทุกคน เทปพันเกลียวมันพันไว้แค่ครึ่งเดียวทำให้มีช่องว่างจนน้ำมันไหลออกมาได้ และสาเหตุที่ทำให้กำแพงชุ่มน้ำก็เพราะรูตรงนี้เลยทุกคน มันเป็นรูระหว่างท่อกับอิฐ เมื่อเทปพันเกลียวพันไม่แน่นทำให้น้ำซึมออกมา และน้ำมันก็จะเข้าไปตามรูระหว่างท่อตรงนี้ทำให้ซึมเข้าไปในอิฐ เป็นสาเหตุทำให้บ้านเรามีกำแพงที่ชุ่มน้ำ เราแก้ด้วยการพันเทปพันเกลียวใหม่ พันให้ทั่วทั้งเกลียว แล้วก็แน่นหนากว่าเดิม จากนั้นก็ต่อก๊อกน้ำต่อสายฉีดชำระเอาไว้เหมือนเดิม แต่เราคิดว่าอาจจะไม่ได้มีแค่จุดเดียวทุกคน ตรงก๊อกซิงค์ล้างจานแล้วก็แกะมาดูใหม่ เป็นเหมือนกันเลย ก็คือพันเทปพันเกลียวไม่แน่น ก็ถอดมาประกอบใหม่ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่ก๊อกไหนที่มีน้ำซึมเข้ากำแพง ในห้องน้ำก็จะมีก๊อกทั้งหมด 3 จุด มีก๊อกน้ำที่ซิงค์ก๊อกน้ำที่สายฉีดชำระ และก๊อกน้ำที่ฝักบัว ซึ่งตรงฝักบัวเราไม่ได้แก้นะทุกคนเพราะตรงนี้ผู้รับเหมาเขาเคยมาซ่อมให้ แล้วเขาบิดไว้แน่นมาก เราแกะกันไม่ออก ก็เลยแก้ไปแค่ 2 จุด แต่หลังจากนั้น 2 วันน้ำที่เคยซึมกลับมาแห้งสนิท ถือว่า mission complete ทุกคน แต่ยังไงก็ต้องรอทางวิศวกรของโครงการเข้ามาช่วยเช็คแล้วก็แก้ไขให้อีกที เพราะว่ายังเหลือจุดอื่นอีกที่ยังมีปัญหา